เอาแล้วครับพี่น้องครับมาดูการใส่สลักครับพี่น้องครับ เอ้เขาใส่ฝั่งลายไว้ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวบุ๊บให้มันจนครับ
ไม่เอาให้
ปุ้งกีนี่เดี๋ยวให้ อะไรครับแผ่นแท็กนะครับจนกับปุ้งกีนะครับมันจะได้มีแรงต้านนะครับ มันจะได้เข้าง่ายนะครับ ถ้าเราไม่ทำใกล้ปุ้งกีมัน โซ่มันขยับนะครับ ทำยากครับ คิดแบบนี้นะครับพี่น้องครับ เพราะเราก็ไม่มีอุปกรณ์ครบนะครับพี่น้องครับ แต่ก็พอทำได้นะครับ นี่ครับดูครับ ว่าเจียสลักเจียแบบไหนครับ เจียหัวนิดเดียวนะครับ เห็นไหมครับ เจียให้เป็นเปเปอร์นิดเดียวนะครับให้มันลุ่มนะครับ เห็นไหมครับ เจียหัวสลักนิดหน่อยนะครับไม่ต้องเจียเยอะนะครับ เดี๋ยวเจียเยอะมันไม่แน่นนะครับ นะครับเดี๋ยวเราก็เริ่มประกอบกันครับ ดูนี่อีกหนึ่งส่วนนะครับ สลับหนึ่งข้างนะครับ ส่วนฝั่งนู้น ก็ ฝั่งนี้ก็รอไปก่อนนะครับนี่ครับฝั่งนี้เราจะ สงสัยไม่ได้เปลี่ยนข้อโซ่นะครับเราก็จะเปลี่ยนแค่บูทครับกับสลักนะครับ เพราะว่าบูทมันแตกนะครับเนาะ แต่ฝั่งนี้เรา เปลี่ยนไปหนึ่งข้อนะ เปลี่ยนไปหนึ่งข้อนะครับเพราะว่าเสี้ยมันถูกกินนะครับนี่ครับ เดี๋ยวมาดูการใส่บูทต่อไปเลยนะครับน้องครับ เอาละเจียมันนักนะเดี๋ยวมันจะหลวม จะกลางเจ๊หัวน้อยเดียวเจียหัวน้อยลงน้อยเดียวนะ นี่นะครับบอกเลยนะครับเคสไม่รับนะครับพี่น้องครับ เราก็มีอะไรก็ต้องแบ่งปันกันนะครับ สำหรับความรู้บ้านๆนะครับพี่น้อง เพราะว่าถ้าเรา นี่ครับเราก็ทำแบบนี้นะเพราะว่าเราไม่มีเครื่องมือนะครับถ้ามีเครื่องมือมีที่อัดนับง่ายนะครับ ง่ายแต่ว่าต้องถอด ใบออกนะครับแต่เราไม่ถอดใบนะครับพี่น้องครับ นี่เราทำการแสดงนี่เรา ไม่ถอดใบออกสักใบนะครับเพราะว่า ทุบแบบนี้ครับ ถ้าเรากลับบูทต้องถอดใบออกหมดเลยนะครับหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่เคยนะครับแต่เราส่วนมากเรากลับเองครับ นี่ครับไม่ต้องกลับนะครับซื้อบูทใหม่ง่ายกว่านะครับถูกกว่านะครับ เร็วกว่าครับ หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ดูครับนี่ครับตั้งร้อยอูครับนี่ ล่อจระบีนิดหน่อยนะครับไม่ ดูนะครับว่า ล้นก่อนนะ ฮะ จะล้นยังไงนะ เนี่ย เห็นไหมครับ ตอกเข้าแล้วนะครับพี่น้องครับ ครับค้อนปอนเลยครับ ซ้ายเข้าไปเห็นไหมนี่ครับมันขยับเห็นไหม นี่เห็นไหมครับครับนี่ มันต้องมีตัวค้ำนิดๆหน่อยๆนะครับ ตอกโซ่เลยครับ นี่ โซ่ตอกโซ่เข้าไป เอา ดูนะครับพี่น้องครับ เหมาะโคตรใครก็ปุกี้มีตัวต้านน้อยกะ คุณน้อยเก็บควานออกกับเหรอเจ้านาย เก็บควานออกหน่อยเดี๋ยว สั่งร้อยอูยันท่านหน่อย ครับ มือก็เริ่มสั่นแล้วนะครับพี่น้องครับเพราะว่า ไม่ค่อยถนัดในการถือกล้องนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวดูนะครับนี่ครับ เราก็จะทำแบบ นี้นะครับ เรียนมาครับ เราก็จะทำแบบบ้านๆเลยนะเดี๋ยวดูครับพี่น้องครับ ต้องใช้ความรุนแรงนะครับพี่น้องครับ ถ้าเรา ออมแรงนี่บอกเลยนะครับได้เจ็บแน่นอนครับทำกับ รถแบบนี้ครับเดี๋ยว เอามา ดูครับนะครับ สายหนังแล้วครับ ไปครับ ไม่ลนครับ แต่ผมว่าถ้าลนนี่ยังง่ายนะครับเดี๋ยวดูช่างจะทำไงครับ แต่ถ้าลนเนี่ยง่าย เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ตรงกับมันต้องล้นหน่อย ต้องล้นหัวหน่อย ล้นดีกว่าป่ะ ล้นก่อน มาล้นนะครับน้องครับมาแปลงแก๊สมาจัดมาจะไหน ผมก็เป็นตัวประกอบนะครับแค่มีหน้าที่ทำตาม ช่างว่านะครับผมก็ไม่มีความรู้นะครับเดี๋ยวผมจะลนให้ก่อนครับ แต่รับรองว่าหลวมแน่นอนครับมันลนแล้ว <laughs> เพราะมันซิงนะครับมันคับนะพี่น้องครับเห็นเป็นโซ่เก่านะครับแต่บอกเลยว่าเสี้ยนี่ครับปึงปังเลยนะครับพี่น้องครับโอ้โหถ้าจริงถ้าเสี้ยมันหลวมนะผมบอกต่อแค่นี้ก็โอ้โหหลวมลุยๆเลยนะครับโอ้โหหลวมลุยครับแต่ตอนนี้เสี้ยนี่มันฟิตนะครับ มันเปรียบเสมือนกับ เปรียบกับของใหม่เลยนะครับบอกเลยนะครับถ้าเสี้ยตัวนี้ถ้าต่อเข้าง่ายนี่บอกเลยคือว่าเสี้ยมีปัญหาแล้วนะครับ นี่เราต้องลนตัวนี้นะครับไม่ต้องลน ตัวไหนครับ
เดี๋ยวเอาเหล็กมาเลยพี่เหล็กอะไรมา แป๊บมาเดี๋ยวงัดนี่หน่อย
ลนข้างนอกนี่นะครับ
เล็บลงเลย มาเล็บลงเลย มา เลย งัดเลยเจ๊
ปั๊บ มันแห้งเนี่ย กิ้มกำหนด มันบ่แห้งอันเนี่ย
เอาอยู่หั่นใช่
ครับ มาแล้วครับ เอาแรงหน่อยนะครับ ใจร้อนนะครับ นี่ใจเย็นนะครับ ไป เพราะเราต้องใช้ไฟนิดๆ หน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเย็นเร็วนะครับ จะบอกเลยนะครับ แหม เอามือไปเปลี่ยวโดนนี่ หลอกแน่นอนเลยนะครับ ครับ แห้งอย่างนี้นะ ดูครับ ช่างชำนาญครับ เราไม่ชำนาญครับ เอ้ย นี่ครับ โอ้ สายล้มหัวหลังนี่นี่ ลนนี่บอกเลยนะ เข้าไปตูมตูมเลยนะครับ มองค้อนปอนนี่เนี่ย ที่ดำมาเนี่ย ค้อนปอนนี่เนี่ย น้อยเอาค้อนปอนนี่ สั่งร้อยอุ้มเลย สายแก๊ส แก๊สก็หัว
ค่อยมาแล้ว
ค้อนยังไงเนี่ย อยู่หลังนั่น ยังไงเลยนะ เอา ครับ ดูครับ ลนแล้วนะครับ ดูซิว่าต้องใช้กี่นาทีนะครับ บอกแกปอก่อน เดี๋ยวมันจะไหม้ ได้ยังไหม้เนี่ย ชาร์จแบตก่อนเหรอ เลย ตัวไหน เอาค้อนใหญ่ออกเลย อีแป้มัน
นี่เลย นี่เลย
ฮะ
นี่เลย
บ่ต้องปิดมาเฮ้ย เดี๋ยวล้นหัวเฮ็ดตอก เออ เอาปิดเลย เอาใหญ่ๆ นะ อันจีแป้มัน เข้าละ เข้าละ
เอาเลย ตั้งขึ้น เลย เดี๋ยวเอาอย่าง เอาอย่างเข้าเลย
เข้าละ เข้าเลย มันเละไปตัวโซ่ โก้งมันตัวโซ่มันได้ ตอกเข้าไปเลย เนี่ย ตอกไป นั่น เนี่ย ตอกไป โซ่มันโก้ง เอานี่ ไป นี่เห็นไหมครับ นะครับ พอโซ่มันก็โค้งนะครับ มันก็ต้องโค้งไปตัวโซ่นะครับ เพราะว่ามันจะเกี่ยวกัน ไอ้ตัวกลางมันหลวม มันหลวมไป แต่ว่าไอ้ตัวเสี้ยเนี่ยมันถึงแน่นแล้ว ถ้ามันเข้าลายปุ๊บมันก็ถึงแน่น เพราะมันแจ้กับสองหูเนาะ เอาไป นี่ครับ ดูครับ ดูครับพี่น้องครับ แฮงเก้าแฮงปลาย โอ้ โอ้ เอาเข้าไป แหมกำ <laughs> กั้นหายใจมันเหมือนหน่อย เอาครับ เอาครับ กั้นหายใจมันเหมือนหน่อยครับ เอา มาครับ มาครับ เอาแล้ว แหมกำ อย่าปนละ เอาแล้ว เอาเหล็กออกก่อน เหล็กออกก่อน เดี๋ยวมันจะดีดใส่เพะ ดังไว้นี่ละ กว่าคิ้วแตก แตกมาได้ก็กิน ข้าวจีนมันนั่นน่ะ เอา เอา หน่อยเดียว เอา ลากเงามาแล้ว หน่อยเดียว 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 เดี๋ยวก่อน ล้นลายไปก่อนนะ ล้นลายไปก่อน มาเด้ ล้นลายนี่แหมกำ เพราะมาเดี๋ยวมันบึนละ ฮะ ล้นลายแหมกำก่อน มันจิเข้า มันกลับ เดี๋ยวล้นมันก็บึก แต่มันโก้ง มันก็โก้งไปตัวโซ่เนาะ
เกียร์นี่ก่อน
ฮะ เกียร์ฝั่งนี้กันหน่อย
เกียร์นี่หน่อย นี่แปะใกล้ๆ ก็ได้ นี่ก็ได้ เนี่ย นี่ นี่
ปิดก่อน
นี่ก็ได้ ใกล้ๆ ก็ได้ นี่ก็ได้ ตัดกูเลย นี่โน่นน่ะ
คลิปนี้บอกเลยนะครับ เหนื่อยจริงนะครับพี่น้องครับ ไม่ได้แสดงนะครับ ดูครับ
เนี่ย ตัดพูดเลย เป็นไง เอาไป
เดี๋ยวก็ล้นไปก่อนนะเดี๋ยวก็ตัดก็ได้เดี๋ยวก็แปลงมันเนาะล้นกำต้องกำกันเขาละ แจมหน่อย มาครึ่งทางแล้วครับพี่น้องครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ หัวบงหัวบี้นี่ไม่เป็นไรนะครับพี่น้องครับไม่เกี่ยวกันนะครับ
เกียร์หน่อย
ว่าข้อกลางนี่มันไม่ได้รับน้ำหนักนะครับแต่ที่คับนี่คือว่าอยู่ที่ตัวนี้นะครับ นี่นะครับอย่าคับนะครับ ตัวนี้นะครับสลักอย่าไปคับตัวนี้นะครับแต่ตรงกลางนี่มันไม่คับหรอกนะครับ นี่ครับ นี่ครับดูครับ นี่ครับสลักเขาทำมาแบบนี้นะเห็นไหมครับ เห็นไหมตัวนี้หนานะครับตัวนี้บางครับตัวนี้หนานะครับตัวนี้บางครับ
เปิดที
นะครับ คือว่า ทำให้โซ่แน่นก็อยู่ตรงนี้นะครับ
เกียร์กัน
ตรงนี้แล้วนะครับแต่ตรงนี้แค่ประคองนะครับ
เกียร์กัน
เดี๋ยว แตกแล้ว อันตรายมากครับ
เปิดที เอาอย่างบ้างครับ
บร้นเลย ร้นกำกันนะเดี๋ยวกันนะใจเย็นนะไปห้าวมันจะบืดนะ ร้นน้อยเดียวล่ะ ร้นกำร้นฟังลายไปนะ เพราะว่าสองตัวนี้มันคับนะครับพี่น้องครับมันจะคับตรงนี้นะครับกับตรงนี้นะครับแต่ตรงกลางมันไม่คับหรอกครับมันแค่ประคองนะครับ นี่ครับเราต้องลนนะครับลนข้างนี้เมื่อกี้ลนไปนะครับเดี๋ยวยังข้างนี้นะครับเดี๋ยวถ้าลนปุ๊บนี่โอ้โห ผิวปากแป๊บเดียวเข้าบึดเลยนะครับ
นี่เปิดแก๊สดูโอ้ นี่สิคนนี้ เดี๋ยว เปิดเปิดเนี่ยเปิดเดี๋ยวนะ
นี่ครับการหั่น โอ้โหไปแล้วครับ
ปอ
ก่อนพ่นไฟแล้วนะครับ ใส่ให้ดูนะครับพี่น้องครับ นะครับลนเลยนะครับ ใครเห็นว่ามีประโยชน์ก็นำไปใช้ได้นะครับพี่น้องครับ เราไม่ต้องเปลี่ยนโซ่ทั้งเส้นนะครับ ตัวไหนพังเราก็ซ่อมตัวนั้นครับง่ายๆเลยครับ นะครับดูครับดูการลนนะครับนะครับ คลิปนี้ก็จะยาวๆหน่อยนะครับเพราะว่า อยากให้พี่น้องได้ เห็นการทำงานแบบ ชัดเจนเลยครับโดยไม่ได้ตัดต่อเลยนะครับ เพราะว่าตัดต่อไม่เก่งนะครับ นะครับ เราพอรู้เราก็แบ่งปันกันนะครับพี่น้องครับพี่รู้หนึ่งน้องรู้สอง ไม่มีใครรู้ไปหมดหรอกนะครับพี่น้องครับ เลย โอ้โหค้อนหักเลย พี่น้องครับโอ้ค้อนปอนเนี่ยหักครับเอาแม่มันเอา แม่อย่านั่งแรงครับ เอา หน่อยเดียวหน่อยเดียว หน่อยเดียว เข้าละ หน่อยเดียว อ่อนก็หักก่อน อ่อนก็หักเลยนะครับน้องครับ พบตัวข้อแข็งๆนะ เตะกระสอบทรายไป10-20 คำเนี่ยเอาหน่อย ครบ เอาจนหมดน่ะ จนล้มหมดน่ะ น้อยเดียว แหง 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 แฮม แฮม แหงเก้า เร็ว แหงเก้า เร็ว เร็ว เอามาละ ครับ ก็แบบนี้นะครับ ต่อเข้าไปเลยนะครับน้องครับ เข้ามาแล้วครับ มาแล้ว เอากลับไปก่อน ไป นี่ครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวอีกนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวเราต้องลนอีกนิดเดียวนะครับน้องครับ ครับ คลิปนี้ผมก็ขอตัวลำลาไปก่อนนะครับน้องครับ